เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Lucky b o w เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเกมที่มีชื่อว่า Merge Master หรือถ้าแปลเป็นไทยก็เซียนประสาน นั่นหมายถึงว่าเกมนี้นั้นมันต้องการให้เราที่จะซื้อไดโนเสาร์มา1ตัว แล้วต้องเป็นพันธุ์เดียวกันนะ สีเดียวกันตัวเดียวกันเพื่อผสมกัน แล้วมันจะกลายเป็นไดโนเสาร์พันธุ์ใหม่ที่มีค่าพลังสูงขึ้น นี่แหละ เกมมีแค่นี้เลย เกมมีแค่การซื้อไดโนเสาร์หรือไม่ก็ซื้อคน เอามาผสมกันแล้วจะอัพเปลี่ยนเป็นขั้นต่อๆไป เพื่อผ่านด่านแต่ละเลเวลไปเรื่อยๆ แค่นั้นเลยเกม
โอ้ ผมต้องขออภัยคุณผู้ชมอย่างสูงเลยครับ พอดีตรงนี้เสียงมันหายไปนะ เดี๋ยวผมใช้เสียงไมค์อีกอันนึงพูดแทนแล้วกัน มันก็จะแปลกๆหูเลยนะ ก็ด่าน1ด่าน2เนี่ย เรายังเล่นปกตินะ มันยังไม่มีให้เราผสมอะไร แต่พอเข้าด่าน3เนี่ย มันจะเปิดให้เราสามารถซื้อได้แล้ว แต่ทุกครั้งที่คุณซื้อตัวละครจะราคาเพิ่มขึ้นเห็นไหม จาก 160 เป็น 288 แล้วพอคุณซื้อราคา 288 อ่ะ มันก็จะเพิ่มไปอีก เพิ่มทุกๆ ครั้งที่คุณซื้อใหม่ซื้อใหม่แต่ตัว ฉะนั้นนะครับ ถ้าหากคุณเงินหมดนะครับ และอยากได้ตัวละครเพิ่ม คุณก็ดูโฆษณาข้างล่างครับ ก็ถ้าดูคุณก็จะสามารถซื้อตัวละครเพิ่มมาได้นะครับ แต่ผมไม่ดูนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองมาผสมคนดูดีกว่ามันจะเป็นยังไง
ตาดา พอเราเอาคนมาผสมกันนะครับ มันก็จะหล่อเท่ขึ้นดูซิแพคนั่นสิ
แต่หากยืนยันจะไปพี่รั้งไม่ได้และแม้ don't know why ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี
โอเคจ้ะ มันถือธนูใช่ไหมงั้นเราก็ให้มันแทงไปแล้วให้ธนูยิง โอเค ฉะนั้นนะครับ วันนี้เราจะไปให้ถึงเลเวลสักไม่รู้จะไปถึง 20 ได้หรือเปล่านะ จะเอาให้มันไกลที่สุดแล้วกันผม ก็ยิงแรงขึ้นนี่หว่า เอาเรื่องเอาเรื่อง เฮ้ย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 เลยเออแต่เกมนี้ถ้าหากว่าคุณซื้อไดโนเสาร์หรือคนมาแล้วอ่ะ มันก็จะอยู่ต่อไปเลยนะ หมายถึงว่าต่อให้เปลี่ยนด่านต่อไปอ่ะ ไอตัวที่คุณซื้อมาตาที่แล้วอ่ะ มันก็ยังอยู่นะ คุณก็แค่ซื้อใหม่แล้วก็เอาไปผสมกับตัวเก่า แต่ถ้าตัวเก่ามันเวลสูง อย่างเช่นตัวเนี้ย เห็นปะมันเวลไม่เหมือนกันเนี่ย มันผสมกันไม่ได้นะ มันต้องเป็นตัวที่หน้าตาเหมือนกันถึงจะเอามาผสมกันได้ ก็ <coughs> กัดฟันเล่นไปหน่อยนะ นี่ ผมยังไม่เอา2ตัวหน้าผสมกันแล้วกัน เราเน้นจำนวนก่อนตอนนี้ เน้นความแข็งแกร่งด้านจำนวน ผ่านแล้วเว้ย ยา มันพลธนูเยอะขึ้นเว้ยเฮ้ย เราก็เอาพลธนูไปสู้เซ่ มา นี่ มา เข้าคู่เข้าคู่เอาละครับไอ้ม่วงชนไอ้ม่วงครับ นี่แรงกว่าแรงกว่าแรงกว่า อยู่เลเวลอะไรแล้ววะเลเวล5แล้วเว้ย มีอยู่900ว่ะ ซื้อได้แค่ตัวเดียวดิ จะผ่านยังไงวะตอนนี้ เราก็เหมือนกับมันนะ <laughs> เราเจอเหมือนกันอย่างนี้อ่ะนี่เจ นี่มันเกมแนววางแผนนี่ เราจะตีจะปีกขวาก่อนไป ยำปีกขวามาก่อน นั่นแหละ ยำปีกขวา เวรละ สุดเอ้ยยำปีกขวาไม่ work หรอวะ งั้น ส่งไป2ทับได้ไหมอ่ะ ผสมไปตัวแล้วกัน แองกิโลซอรัสเดี๋ยวนะ มันต้องเป็นตัวนี่ไม่ใช่เหรอหางเต่าอ่ะ ไม่ใช่หางลูกตุ้มอ่ะไอตัวที่มีหางไว้ลูกตุ้มอ่ะอันนี้มันเหมือนพวกแบบแรปเตอร์ทีเล็กมากกว่าเนี่ย จะสงสัยครับเกมก็คือเกมครับ สงสัยไปก็เท่านั้นแหละ ใช่ เอาว่ะ มีตัวส้ม2ตัวแล้วเว้ยด่านนี้แป๊บแป๊บ ฉะนั้นเราต้อง ย้ำไปที่พลธนู แล้วก็อัปเกรดพลธนูไปขั้นหนึ่ง กลายเป็นโอ้โหหนุ่มเซ็กซี่กว่าเดิมมีเขาควายด้วย ชื่อว่าลัมม็อกซ์ลุมม็อกซ์ลัมม็อก ชื่ออะไรก็ช่างมันเถอะ เอาว่ามาลองดิ เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ โอ้โห มีอยู่ 3,000 อ่ะ สร้างเพิ่มไป ไม่ต้องปรับเยอะอะไรเงี้ย ต้องผ่านอยู่แล้วเนี่ยต้องผ่านสิ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เราจะเอาไงกับทีมเราดีวะเนี่ยมันจะไหวไหมเนี่ย ก็แต่ตัวข้างหลังมันเป็นแค่ มันเป็นตัวเวลหนึ่งไอ้นี่ เฮ้ยจะไหวก็ได้ลองดิ สลับมาซ้ายหน่อย เนี่ยมันจะยิงตัวเดียวกัน ไม่ไหวว่ะแพ้ แรปเตอร์มันกัดแรง เอาไดโนเสาร์ตัวนี้ก่อน แล้วก็ผสมไอ้ม่วง นี่ มาเด เราไม่ชนะแล้วแหละ เรามีตัวตีแรงถึง4ตัวด้วยกัน เฮ้ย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  ไม่เหมือนที่คุยไว้นี่หว่า อะไรวะ ไม่ เราบอกกับตัวเองแล้วว่าคลิปนี้นะครับเราจะไม่ดูโฆษณาครับเราจะไม่โกงคนดูครับผ่านก็ผ่านไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านให้คนดูเห็นไปเลย ก็กูไม่ดูโฆษณากูไม่ดู ฮะ ไงล่ะ ได้ตังค์32,000 what the fuck โอ้โห ร่ำรวยร่ำรวย โอเค ทีนี้ เราซื้อได้กี่ตัวเนี่ย เอ้ยซื้อได้2ตัวเว้ย ซื้อไปอย่างตัวดีกว่าเอาเดี๋ยว2ตัวเล็กมา รอผสมตาหน้า แล้วก็เอาตัวใหญ่ไป2ตัวกัน นี่แหละอาจจะไหว เนี่ยนี่ไงนี่ไง ไอตัวที่ผมบอกอ่ะไอแองกี้โลซาลัสเนี่ยมันคือตัวสีฟ้าตัวนี้แหละ นี่แหละตัวนี้มันควรจะเป็นแองกี้โลซาลัสแล้วกูแพ้ บ้าจริง ฮะ ไม่ดู ไม่ต้องมา ล่อซื้อ ไม่ให้กูซื้อด้วยกูไม่ซื้อก็ได้ อ๋อรู้แล้วทำไมซื้อไม่ได้เพราะว่าเงินเราไม่พอไง เพราะเมื่อกี้มันขายตัวละ14,000ไงแล้วผมมีตังค์12,000มันเลยขึ้นว่าต้องดูวิดีโอ เก็ตละ ก็แพ้เหมือนเดิมแหละเพราะว่า มันมีตังค์ ไม่เป็นไรครับเกมมันปั๊มตังค์ได้ <laughs> เล่นด่านเดิมแพ้ๆเราก็ได้ตังค์เหมือนเดิมอะ จนกว่าเราจะชนะ ไป เอาตัวเดียวกันสิเอาตัวเดียวกันนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ ชนะแล้ว โอ้โห มันเยอะนะแต่มันเป็นตัวแรกหมดเลย มีแค่ตัวฟ้าตัวเดียวที่เป็นตัวใหม่ แล้วเราก็ไอตัวฟ้าชนไปดิ นี่ไงล่ะ ชื่ออะไรอ่ะ ไดโลโพซอรัส หา จริงๆไดโลโพซอรัสเนี่ยมันเป็นตัวเหมือน raptor นะ raptor ที่มันมีเหมือนแผงคอ อย่างนั้นน่ะ ไอตัวที่พ่นพิษได้อะที่อยู่ใน Jurassic Park ภาคแรกเลยอะ โอเคอย่าสงสัยเยอะ ผมเป็นคนชอบไดโนเสาร์ไม่บอกก่อนผมเป็นคนที่ชอบดูอะไรเกี่ยวกับไดโนเสาร์มากๆเลยเว้ย ชอบตั้งแต่เด็กแล้ว Jurassic Park ผมก็ดูตั้งแต่ภาค 1ถึงภาค 3เคยมีแผ่นด้วยแล้วก็หายไปแล้วจะบอกทำไม โอ้เว้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะแม่งโคตรถึก ไดโลโฟซอรัส ฟอสฟอรัส เอาพลธนูดีกว่า เพราะว่า เราจะอัพพี่บึกละเราจะรู้ว่าเขาจะเป็นตัวต่อไป เขากลายเป็น Enchanter จากตอนแรกโชว์หัวนมล่ำๆตอนนี้ใส่เสื้อผ้าแล้วนะครับไม่แก้ผ้าแล้ว หนาขึ้นนะไปยิงแรงขึ้นไหม ก็ยิงแรงนะ หนาด้วยโอ้โหตายยาก เรียบร้อย <laughs> Well done นี่ ไอตัวนี้แหละ นี่แหละครับตัวนี้แหละครับมันคือไดโลโพซอรัสมันคือตัวที่มีแผงคอ นั่นแหละครับ โอเค เรา จะเอาตัวอะไรดีวะ ธนูมาย้ำก็ไม่น่าจะไหว ลองอย่างนี้ก่อนแล้วกัน ลองไม่ผสมก่อน ดูว่าจะไหวปะ โอ้โห ยิงไม่เข้าเลยอ่ะ ดูดิ แล้วดูมันตีดิ โอ้โห โอ้โห ไม่น่าไหวว่ะ อุ้ย อุ้ย โอ้โห กัดตัวเล็กทีเดียวตาย กัดตัวเล็กทีเดียวตายเลย โอ้โห เกินไป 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 ผสมก็ได้วะ อ่ะ เออ เออ ย้ำหน่อย ย้ำมันหน่อย ย้ำ ไม่ไหววะ นี่แค่ด่าน11เองนะเนี่ย อยู่ห่างกว่าเดิมเพื่อจะยิงไกลๆขึ้น มันจะได้เดินถึงตัวเราช้าๆหน่อย นะ เป็นแผน ไม่ทันกินอยู่ดีอ่ะ งั้นเราเพิ่มน้องไตตระท็อปมาอีกตัวหนึ่ง น่าจะไหวแล้วรอบนี้ น่าจะผ่านสลุยแล้ว นี่ไงไหวไหวชนะรอบเนี้ย เออ เออ นั่นละ สวยโลน สวยโลน โอ้โห ดูราคาดิ ตัวละแสน โคตรแพงเลย เอาตัวอะไรดีวะ เอาหนูแล้วกันนะ วันนูอ่ะ เอา น้องจักรจิ๋วตัวนึงอ่ะ ไป ไม่น่าไหววะดูทรง เพราะตัวสีฟ้ามันรับงานหนักอ่ะ เฮ้ย ผิดคาดว่ะ ไหวว่ะ เอ้ย เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ ต้องเชื่อใจในตัวละครที่เราเลือกมาว่ะ แม่ ตีมือตีมือ ไม่เชื่อใจได้ไงฮะ โอเค มีอยู่500,000 ฉะนั้น ซื้อมาอีกอย่างละหนึ่ง จัดไป ผสมไตกี้ ไอ้ โอ้โห ตัวสีฟ้า2ตัว แล้วมันหนาทั้งคู่เลยดูดิ โอ้โห ไม่ไหว เอ้ย อ๋อ มันเพิ่มราคานี่หว่า 250,000 ซื้อหนูกันนะ ซื้อปนหนูไว้ น่าจะพอสู้ซ่าขึ้นเยอะ เอาดิ เอาดิ เอาดิธนูกูแรงกว่าธนูกูแรงกว่า เอาธนูหรือไดโนเสาร์ดีวะ เน้นไดโนเสาร์ดีกว่า ธนูมันอยู่ข้างหลัง เน้นไดโนเสาร์ข้างหน้าดีกว่า ไป อัพเป็นไตกี้ นี่ double ถึก เอาดิเอาดิเอาสิชนะว่ะมาดิมาดิเออเออ เออ ไง ได้ตังค์มัน1.6 ล้าน เฮ้ยโหนั่นมันไทแรโนซอรัสนี่หว่า บักเล็กบักเล็ก โอเค เรา เน้นไดโนเสาร์ได้ป่าวะ แม่งกัดคนเราตายทีเดียวแน่นอน ไปลองดู โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห ตัวสีฟ้ากูตายอย่างเร็ว กัดตัวใหญ่กูเป็นไงโอ้โหทีเดียวตายโอ้ ทำไมสีทีเล็กมันดูเหมือนไก่ย่างไก่ทอดเลยวะ <laughs> สีมันเหมือนไก่เลย ผมว่าผมต้องอัพว่ะ ต้องอัพไปตัวสีฟ้า ต้องอัพตัวแองกิโลซอรัสให้กลายเป็น ไซโลโฟซอรัส ขึ้นนี่ไงขู่ฟอฟอน่ะ มาเด้ มันพอยืนเขาได้อยู่ แต่ไม่ไหวแล้ว เอือ ตายหากันหมดตายหากันหมด เรียบร้อย ผมมองว่าสีทีเล็กมันเหมือนสีไก่ย่างห้าดาวอะ ไก่ย่างห้าดาว นี่ ยังไงเราก็แพ้ครับ ทำใจ จะผ่านมันเนี่ยวันเนี้ย ตัวเดียวเนี่ย มึงก็ตีแรงเกินตีแรงไอ้สัตว์เอ้ย เอาผสมเลยแล้วกันเป็น The Big นี่ เป็นวอลล็อก เราสลัดคราบชนเผ่าไปแล้วตอนนี้เรากลายเป็น นักเรียนฮอกวอตส์เป็นพ่อมดสามารถใช้เวทมนต์นะครับเขาคือ ดับเบิลดอร์ ไปครับดับเบิลดอร์ปงเหน่ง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  ปงเหน่งปงเหน่ง ซูเปอร์ดับเบิลดอร์ เฮ้ยดับเบิลดอร์ โดนกัดทีเดียวไม่ตายด้วยนะ เอาไอ้วะ เอาแมงกะซอไปแล้วกันนะนี่แมงกะซอ ทีเดียวตาย <laughs> ทั้งคู่เลยเนี่ย เสย สู้เขาแกนดับ ไม่ เดี๋ยวผมจะกอนะเดี๋ยวผมจะกอเร็วๆเลยกอให้แบบ เงินขึ้นรัวๆไป โอเคครับผู้ชม ผมมีเงินอยู่ตอนนี้ทั้งหมดก็31 ล้านเฮ้ยไม่ใช่สิ3 ล้าน3 ล้าน3 ล้าน เอาวะ มา อ้าว ทำไมผมผสมไม่ได้วะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมไม่สามารถล่างให้มันผสมกันได้วะ เฮ้ยเราใกล้ถึงฝั่งฝันแล้วเฮ้ยเฮ้ยอีกนิดเดียวเอง ว้า ความพยายามกู เปลี่ยนมุมยืนนี่เผื่อชีวิตจะดีขึ้น <laughs> มันก็ไม่ตายดี เฮ้ยมีสิทธิ์มีสิทธิ์โอ้โหแค่เปลี่ยนมุมยืน กูทำอย่างนี้แต่แรกก็ชนะแล้วปะ กูทำเพื่อเฮียเนี่ย กูเล่นไปตั้งครึ่งชั่วโมงเพื่อเฮียเลยเนี่ย เอ้ยฝ่ายเอ้ย โอเคครับผมวันนี้ก็ ไว้กันแค่นี้พอนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะครับผมเพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่องของผมนะครับและเป็นกำลังใจให้ผมไปทำคลิปต่อไปด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ไปละ